สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า CBR650F นะครับผมคันนี้ปีคศ2015แท้นะครับผมไม่ใช่ปีจดนะครับ2015แท้เลยนะครับผมสีดำแดงนะครับหล่อมากครับคันนี้ ท่อฟูนะผมลั่นๆเลยครับตรงนี้ ยางหน้าหลังเต็มนะครับ เบาะแต่งนะครับผม ครอบถังคาร์บอนนะครับผม ที่จับคนซ้อนก็เป็นคาร์บอนนะครับผม บังโคลนหลังก็เป็นคาร์บอนนะครับ ป้ายทะเบียนก็ยังเป็นคาร์บอนนะครับผมเกาะเป็นคาร์บอนเลยนะครับนี่ แล้วก็ข้างล่างนะครับเป็นคาร์บอนนะครับผม ขอบโซ่ก็เป็นคาร์บอนนะครับผม รวมๆหล่อเลยครับผมคันนี้ ปั๊มบนแต่งนะครับผม สวยๆครับ ชิวหน้าแต่งด้วยครับยางหน้าหลังเต็มเลยนะครับ คันนี้รวมๆสวยมากครับหล่อมากปีคศ2015เลย คันนี้เลขไมล์ 30,000นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง คันนี้ใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมคันนี้ราคา 149,000นะครับผม เอกสารครบเล่มโอนนะครับผม รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวลงไว้ที่เพจเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ